ฮัลโหลฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของคุณครรชิตด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะไปตี พี วี พี นะครับหลังจากรับ ruby นะครับตอนนี้ ruby ของผมก็มีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ruby นะครับซึ่งอีกนิดเดียวก็จะ สองพัน ruby แล้วนะครับเอ่อถ้าเกิด ครบ สองพัน ruby เนี่ยผมมีคลิปที่จะเปิดกาชาเกียร์อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง จะให้มันครบ สามสิบห้า รอบนะตอนนี้เนี่ย มันเหลืออีกสิบครั้งนะครับเห็นไหมตรงนี้ตรงที่ผมวงเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่เลยเข้ามาเลยเลย ตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นปะมันเหลืออีกสิบครั้งนะครับตอนนี้ผมเปิดไปยี่สิบห้าครั้งนะถ้าผมเปิดอีกสิบครั้งเนี่ยผมอย่างน้อยเนี่ยต้องได้อีกสองชิ้นนะคือการันตีสองชิ้นแล้วก็ต้องไปลุ้นอีกว่าจะเปิดได้อีกชิ้นหนึ่งไหมถ้าเปิดได้อีกชิ้นหนึ่งนะคือดีเยี่ยมมากเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยกำลัง ไปตี ช่องของนายศิลปะนะก็คือช่องดังอะไรประมาณนี้นะ เราก็จะไปตีเขานะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมสุ่มไปเจอนะเพียงนี่ไงครับผมสุ่มไปเจอนะครับ ซึ่ง เขาเนี่ยใส่ทีมสายหนืดไว้นะ ทีมเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับแล้วก็มีเจ้าไทกะนะครับที่โหดนะฮะ เราไม่รู้จะชนะไม่รู้นะครับขออนุญาตตีนะครับ ขออนุญาตตีนะครับขออนุญาตนะครับ ในศิลปะนะครับคงไม่ว่ากันนะขออนุญาตตีนะครับ โอเคนะครับไม่มีตัวบินใช่ไหมเมื่อกี้ไม่มีตัวบินใช่ไหมมีตัวบินหรือเปล่าวะเตรียมดู ไม่มีตัวบินเลยฮะไปฮะเราตีกันเลยครับผม ทีมเขาน่าน่าจะโหดมากนะผมไม่ได้ดูเขานานแล้ว โอเค จับไปครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเขาฉีดไทกะฉีดมานะ เรา เราโดนอันนี้นะ เอาละครับโอ้โหทีมเขาโหดมากครับ เขาดันมันอุ้ยต้องเราต้องกดนะจังหวะนี้เราต้องกดนะไม่กดไม่ได้นะ ทีมเขาโหดนะดูดิ ทีมเขาโหดนะทีมเขาโหดเอาทีมเขาได้เกลี้ยงเลยครับจังหวะนี้ ทีมของนายศิลปะได้เกลี้ยงเลยครับผมเราสู้ได้อยู่นะสบายๆนะ โอ้โหครับ เรา จังหวะนี้สบายเลยครับผม นายศิลปะนะครับซึ่งผมก็ดูช่องเขามานานนะ ผมเชื่อเขามานานแล้วก็น่าจะกดติดตามด้วยมั้งเท่าที่จำได้ใช่ใช่กดติดตามด้วยกดติดตาม ก็ขออนุญาตตีนะครับขออนุญาตตีนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ก็มาตีคืนได้นะครับผม เอ่อขอไปดูทีมของนายศิลปะหน่อยครับผม นี่ครับไทกะเขาฮะ ทีมแร่น้อยนะครับแต่ว่าลบ skill ก็ ก็จะน้อยไปตามดาบ ลบ skill ก็จะน้อยไปตามกันนะครับแล้วก็เจ้าอินุยาชะนะครับ คิงส์นะครับแล้วก็บราวน์สกิยูมินะครับ นี่บอสจระเข้ เข้ากล่อง แร่น้อยฮะ ก็ ทีมเขาก็เปราะบางนะ เลือดน้อยแล้วก็หลบ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ทำให้แบบ ทีมค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตีโดนง่ายนะครับเจ้าคิงด้วยนะครับ ก็ ผมขอโทษนะพี่ตีผมคืนได้ครับผมถ้าอยากตีนะตีคืนได้ครับผม โอเคครับ ก็จะลองไปตีอีกครั้งหนึ่งนะ ครั้ง ทีมนี้ก็มีนี่นะ ไทกะนะทีมนี้ทีมนี้มันโหดกว่านะคิดว่านะ โหดกว่าใน พี่ศิลปะเขานะ โอเคครับผมไป ทีมนี้ถ้าถ้าเกิดเกียร์เขาดีเนี่ยผมสู้ไม่ได้เลยนะ ขอให้แบบเกียร์เขาไม่ดีมากอะไรประมาณนี้ก็ยังพอยื้อสู้กันได้อยู่ ไหวไหมไหวไหม ก็ที่เราสู้ไทกะได้เนี่ยเพราะว่า เรามีอัตราสะท้อน damage นะ ของเจ้ายัตเตอร์แมนหนึ่งนะ skill ยัตเตอร์แมนหนึ่ง สะท้อน damage จากธาตุไม้นะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็สะท้อนได้นะเอาต้องกดแล้วครับ ทีมเขานี่ถ้าไม่กดนี่คือแบบโดนฉีดหายนะ โดนไทกะฉีดหายฉีดหายนะ โอเค ก็ยัตเตอร์แมนหนึ่งผมมองว่ายังใช้ได้งานได้ดีนะ อ่า damage ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะเจ็บนะซึ่งกัน skill มันเนี่ยสามารถสะท้อน damage ของไทกะได้ดีนะ เห็นปะ ได้มาเอ้ยทุยได้มา ไทกะก็โดน stun รัวๆนะครับโดนโดรันโจเรา stun นะครับเพราะว่าโดรันโจเราคือธาตุไฟนะครับเพราะว่ามันเป็นชนะธาตุนะครับ เห็นปะเห็น เห็นเห็นอะไรอะไรนะอะไร แทงเขาอะอะไรเมลิโอดัสเนี่ย โดน stun รัวๆครับเห็นไหม โดนโดรันโจเรา stun รัวๆนะ ต้องบอกเลยว่าโดรันโจเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ โหดมากๆนี่เป็นไงล่ะเกลี้ยงครับผม บอกเลยว่าเกลี้ยง เรียบร้อย นี่ครับผม เรียบร้อยครับชนะ หลอมหลอม โอเค เรียบร้อยครับผม ทีมนี้เรามาดูกันดีกว่า โอ้ทีมนี้เกียร์ชุพละนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะโอ้โหมีชุดนี้ด้วย ชุดของอะไรอะไซโกะชุดนี้นี่แบบผมก็อยากได้ แต่ผมไม่มีนะถ้าผมมีชุดไซโกะนี่แบบ บอกเลยแบบ เก่งขึ้นกว่าเดิมอะ ทีมผมนี่แบบเก่งขึ้นกว่าเดิม โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะก็มาอัปเดตในการตี PVP ของผมให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะว่าผมตีใครบ้างแล้วก็เจอใครบ้างนะแต่ละแต่ละวันเนี่ยก็ลีกประมาณ Master สอง Master หนึ่งหรือว่า Master สามเนี่ยก็จะเจอในศิลปะบ่อยนะเมื่อก่อนผมก็เจอนะแต่ว่าไม่ได้ตีอะไรประมาณนี้นะ ก็วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม